สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้า นี่กะลุงวันเพิ่นมาแต่เมืองพะลานเพื่อพี่น้องเด้อ มาฮอดแล้วบ่ กับป้าทง ป้าลูกบักโลยบ่จักนี่ เอาเข่ามาบ่ สบายดีพี่น้องแน่
สบายดี อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
ต้องไข่อยู่
ป้าเฮ็ดจาหาเงิน
หาเงินอยู่เดี๋ยวนี้มันบ่มีเงินนะ
หาเงินจ่ายค่าล้อ โอ้เนาะ
สี่ผู้บ่ฮอดที่
ป้าโตนักบ่นักนี่
โอ้สุดไปอัน พวกเจ้าอันไปเกี่ยวเขาแล้วไม่จัด
เนี่ยนะบ้าวคนนั้นเนี่ย บ้าวคิงคิงแหละนั่นนะ
พญาติหลายแท้ไปก็จักสิไปได้ได้ได
เย็บหัวเข่าหัวขา
มาย่อเป่าเข่าซอยพ่อเฒ่าเด้นี่บ่าวแพน
อ่าสบายดี
ป้ามาฮอดแล้วป้าทง โอ้ยกินฮอด
เห็นเห็นดนมาเด้
กินฮอดเด้อพี่น้องเลย
อยู่ไกลกันเนาะ
กินฮอดแน่นลุงวัน
โลแล้วเนาะ อยู่ไกลกันเราบ่เห็นกัน
เพราะ
ออกเล่าเลยนะมันนอนนี่เล่ารู้มือนี่
เพราะ เพาะกับบ่เพาะนำ
ดำแหละ
คัดปิ่นลังใส่ละแล้วเด้อพ่อของโอดพี่น้องบ่อยากได้ยิน
กินแซ่บนะ แต่ว่ามันคุณเขา
โอ้ยดำก็ไม่ดำแล้วแบบเขาเก่า
มันสับสานแซ่บ
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยขี่ล้อมาหากะฮอด
ขอบใจขอบใจ ขอบใจอะไร
เพิ่นเอาข้าวมาให้จักสอบนี่นะ
สามบ่
สอง
สาว
สี่หก หกสอบ
หรือว่าให้ผู้ละสอง
ไผ เจ้าก็ซ้ำเราก็ซ้ำเลยนี่
อันนั้นเด้
ไผ
อันนั้นเด้สวะ
ไผ
ไผมา
โอ้จ้ะ ไผยังจ้ะ
เอาให้เรื่อยสิบสองหกแสน
อันนั้นรูปหมอโลยบ่
โอ้ย
รูปรูปมันบ่โทย
โอ้ยนั่นลูกนั่งตี
ลูกนางตีบใหญ่หมดเลย
ตะกี้ก็ว่าสิไปพุ่นแล้ว จะพอรถบ่ไป
บ่
โถยบ่ไปเงินหวาย
บ่ เออ
มันไปตัดหญ้าตัดเพื่อนให้เขานะเขามาแซง
เพิ่นเอามาให้เอออ้นสามสอบมาให้พ่อกับแม่อ้นสามสอบเด้อพี่น้องเด้อลุง มามาให้อันแม่จีดพ่อแอ้อะไรพี่น้อง ลุงวันที่เพิ่นอยู่เมืองพระลานไซเด้อพี่น้องเด้อที่อัน พี่น้องคือสิเคยเห็นเนาะคือสิอะนะรู้จักเพิ่น เพราะว่าเห็นในคลิปคือสิเห็นในคลิปแล้วป้าคลิปป้ามอนนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็มาฮอดแล้ว เอาเข้าวมาให้ เพราะว่า ลุงพี่น้องเพิ่นก็ฮอดเพิ่นก็มาเด้อ ลุงหวันเพิ่นฮอดมีลุงหวันก็มีพ่อมีแม่อ้น แล้วก็จักเพิ่นฮอดไผแน่ยังบ่ฮู้จักพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งติดตามอ้นกับสินึ่งข้าวกินข้าวแล้วบ่ซะ
สบายดีพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดหยังบ่แพน
นึ่งข้าวพี่น้องเลย
บ่แพนก็ทำการนึ่งข้าวเดี๋ยวเอาข้าวไปให้อันพ่อเฒ่ากินก่อนเอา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  เพราะว่าสิแต่งผ้าขาวเพิ่นมาฮอดเฮือนฮอดซานน่ะต้องได้ฮับเด้อพี่น้องเด้อต้องฮับต้องได้แต่งผ้าขาวอันนี้คือประเพณีลาว
แม่บ้านอีกวันหนึ่ง
บ่แพนเพิ่นได้นึ่งข้าวเด้อพี่น้องทำการนึ่งข้าวพุ่นน่ะค้างหม้อข้าวไว้เดี๋ยวอันยกผ้าขาวไปเลยอัน แล้วแล้วบ่ผ้าขาวอยู่ในพุ่น ยกไปให้พ่อเฒ่าเลยพ่อเฒ่ากินอยู่ในต้องหับเพิ่นเด้อพี่น้อง ให้พ่อแพนทำการยกเข้าไปเลย ลืมเอาบ่วงใส่ผ้าขาวนํพี่น้อง แต่งต้องแต่งข้าวหับเด้อพี่น้องเด้อญาติมาพี่น้องมาเฮาต้องได้แต่งข้าวหับเพิ่นให้เพิ่นกินคำสองคำ ทางนั้นก็ทำการถ่ายทำทางนี้ก็ทำการถ่ายทำอยู่พี่น้อง ให้อันเอาบ่วงใส่ผ้าขาวนี่ พ่อบอก
ไปทางนอกเลย
เฮ็ดหยัง
เอาสบายดีพี่น้องกำลังว่าแต่งานพี่น้อง
เพิ่นก็ญาติเสียเด้อพี่น้องเด้อญาติเสียเพิ่นก็ไป
มีมีมี
หับละหับลุงหับป้าเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ ข้าวก็บ่มีหยังขั่วเฮ็ดใส่หมูสามชั้นแล้วก็มีป่นปลาทู เด้ยังไปเอาบ่แพนยังไปเอาบ่วงอยู่ ผ้าขาวเขาต้องมีบ่วงเลยพี่น้องผ้าขาวต้องมีบ่วงบ่มีแกงบ่มีลาบ บ่มีน้ำซุปน้ำแกงก็อย่าแต่ว่าเฮาก็ต้องมีบ่วง ต้องอันนั้น
กินเนาะอยู่มาไทย อยู่มาไทยมีคนเรียกกินนะ
มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน ลุงพี่น้องเพิ่นมา
อ้ายของแม่อ้นพี่น้อง
ของแม่จีดพี่น้อง
อ้ายของแม่จีดอ้ายแต่แท้นี่แหละ เพราะว่ามา อันนี้ต้องมีหับเด้อพี่น้องเด้อยาดองนี่ต้องหับเนาะบาวันเนาะ
กระชายด
อันนี้บาวันอันนี้ลุงวันเด้อพี่น้องเด้อ วันกับวันมาประสนประสร้างกันแล้วพี่น้อง ปะทะกัน แพนเอาจอกมาในแพนมาเย็นเหล้านี่
ำไปแต่ว่าคอยบ่ได้กินเหล้าพี่น้องแต่ว่ารับลุง อันนี้มันเป็นประเพณีเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าอันนั้นอันนี้
เราถึงไหน
เพราะว่าที่เราเพิ่งต้องได้รับ
บ่กินเหล้ากินเบียร์กันที่พ่อแม่
เบียร์ให้ไก่เบียร์
ฮะเบียร์ไก่วะ
ทำโซ่เบียร์กินเหล้าขาว
น้องเคยก็นึ่งข้าวถาป้าพี่ป้าก็ยังไปตลาดพันมาพี่น้อง นี่กับบริเวณหลังบ้านอ้นนะพี่น้องเด้อ บริเวณหลังบ้านหลังนั้น ตอนนี้ตะเวนก็ตกดินแล้วกำลังสลุ่มมืดแล้วเพิ่นมาฮอดกับพอดีตะเวนตกดินเลย ลุงกับพี่น้องเลย เบิ่ง อันพี่น้องขี้เหงื่อนี่จากมาแต่ใส่เด้ออนามัยเมียนมัดแล้วก็ยังโหอายุอาหยะอยู่มื้ออื่นเช้านี้ยังสิพากันเก็บกันเมียนคักแน่แล้วมื้ออื่นนี่พี่น้องตื่นแต่ดึกๆตัวละ มื้ออื่น สมาเล็กเต็กตักกับพวก หัวยังบ่หวันนี่ <laughs> ซนกัน มีหมูลิ้นแล้วน้องลุงกับพี่น้องคนมีหมูลิ้นแล้วสบายดีพี่น้องในมก มก
สบายดีจ้าพี่น้องไปสู้ๆทุกคนนะจ้าสบายดีจ้าพี่น้องมาสู้ๆทุกคนนะจ้า
เฮ้ยเพิ่นมีหมูลิ้นเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นลิ้นนำกัน เฮ็ดเอิ้นนะพี่น้อง เฮ็ดเฮ้อเฮ็ดเฮิรนเว้าผู้ไทยอ้นก็เว้าบ่เป็นพี่น้อง เพิ่นกะบ่เหงาดอกยามนี่พี่น้องตอนนั้นหมู่คู่เมื่อ นางมุกกับเมื่อมุกดากับเมื่อไข่มุกกับเมื่อแล้วก็เพิ่นกะ เหงาแล้ว มีแต่ฮอดเข้าโรงเรียนไปพี่น้อง ไปมีหมู่อยู่โรงเรียนค่ะแต่เข้าโรงเรียนน้องลุงค่ะ บ่แพนก็กำลังเย็นเหล้าเด้อพี่น้องเย็นยาดองให้อัน ต้อนรับ <laughs> นึก กอกเลยพี่น้องเย็นให้พ่อเฒ่า แม่เฒ่าต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อกินบ่ได้เฮาก็เทลงดินเทลงพื้นเทลงหยังพี่น้องเราต้องหับ ตามประเพณีของของลาวว่าซั่นซะพี่น้อง
เป็นตัวช่วยคือเฮามาเฮาบ่มีเนาะ ซอยซอยได้ซ้ำซ้ำซอย ได้เอาน้ำ
นี่อยู่นี่นะเบิ่งคลิปน้องเขาเขาจะใส่สอนเนี่ย ยกแยกแยกแป๊กปั๊บปั๊บ
เฮ็ดไป
แล้วก็ แล้วที่นี่ได้แบบธรรมดา
ดินมันแม่นมันน่ะ
สะดินสะดอน
เจ้าก็เบิ่งอยู่เนาะคลิป
เบิ่งตลอดแบบว่า
เบิ่งให้ลูกให้หลานหั่นแหละพ่อให้ลูกให้หลานมีรายได้เนาะ มีเว้าก็ได้บ่ได้บ่ได้ได้ได้มีมื้อหน้ามื้อในบางเทื่อก็บ่ลืมป้าลืมลุงก็มีเว้า ตอนนี้ก็มันยังบ่มีเนาะก็เบิ่งกันไปแบบนี้แล้ว จะติดตามนี่
เห็นหมด
ของเจ้าเป็นเพื่อนเหรอเอาไว้
ของป้าไม่เห็นนะเขาเอิ้นชื่อเอา
ของเจ้าบ่คนติดตาม
กดหมดแล้ว เรา กดติดตามกด เราเรียบร้อยเลย ยังได้เอิ้นชื่อเราอยู่ แล้วก็เห็น เห็นว่าตอนแรกคลิปใหม่บ่สู่เห็นเห็นแต่คลิปเก่า
เพราะว่าเราเราอันนั้นไปเฮ็ดบ่อนใหม่แล้วเราบ่ได้เฮ็ดบ่อนเก่านะ เราออก
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ จะลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซเด้อจ้า แล้วก็แม่จีดพ่อแอเด้อจ้า บ่าวแพนสาวนุก ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย เรากินอิ่มแล้วเมียนพัดข่าวเลยแพน